ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาเจอกับช่างต้ากันอีกแล้ว ช่างต้าก็จะมาแนะนำวิธีการตัดรองทรงสั้นจรขาวกันนะครับ step แรกนะครับเราจะขึ้นฐานทรงด้วยเบอร์สองนะครับ ฐานทรงของรองทรงสั้นเราจะขึ้นไปสูงเลยนะครับ ขึ้นไปสูงนะครับ ปัตตาเลี่ยนชี้ฟ้ากันเลยนะครับผม ส่วนด้านหลังแนวเส้นนะครับก็จะอยู่ประมาณใบหูบนนะครับ และเราก็จะไถ ให้รอบหัวเลยนะ และต่อมานะครับเมื่อเราเปิดฐานทรงเรียบร้อยเราจะมากันขอบนะครับผมการกันขอบผมจะใช้กันขอบห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับของช่างต้านะครับรับคมเองนะครับ ลักษณะของจรนะครับควรที่จะเป็นในลักษณะเหมือนรูปตัว อาร์ นะครับผมก็จะทำให้ทรงจรดูมีความมาตรฐาน ถ้าเรากันแบบนี้ก็จะกันได้ในทุกๆทรงที่เราตัดนั่นเองนะครับก็ให้ช่างใหม่เนี่ยฝึกในการกันทรงของจรในลักษณะนี้นะครับอันนี้เราก็จะ กันให้เกิดเป็นเส้นนะครับกันย้ำๆนะครับผมเพื่อให้เส้นเนี่ยคมชัดมากขึ้นนะครับ และ step ต่อมานะครับผมก็จะใช้เบอร์หนึ่งนะครับผมไถขึ้นไปกึ่งกลางของเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับลูกค้าเนี่ยต้องการสั้นๆนะครับฉะนั้นผมก็จะไถไล่เบอร์ขึ้นไปเลยนะครับอันนี้เราก็จะใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ไถสร้างแนวเงาหรือว่าแนว fade หรือขาวนวลกลืนนะครับก็หลายๆคนเนี่ยจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ได้ก็คือผลลัพธ์เหมือนกันนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น เรียกว่าเฟดเรียกว่าขาวนวลกลืนนะครับผมก็ได้หมดนะครับ อันนี้เราก็จะใช้เบอร์หนึ่งไถจากตีนผมขึ้นไปนะครับกึ่งกลางของเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับหรือเบอร์สองที่เราเปิดไว้นะครับ ไถขึ้นไปนะครับกึ่งกลางนะครับไม่ต้องเลยขึ้นไปสูง เวลาไถเนี่ยเน้นย้ำนะครับเรื่องของการไถให้แนบศีรษะนะครับ ถ้าเราไถให้แนบศีรษะ การกินเส้นผมเนี่ยจะเรียบเนียนนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ผมไถแค่เบอร์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่าความเรียบเนียนความนวลเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าช่างต้าอาศัยการไถย้ำๆนะครับ แล้วก็ไถให้แนบ ตรงจุดเดิมเพื่อให้เส้นผมเนี่ยขาดเท่าๆกันนั่นเองนะครับ เงาก็จะเกิดเท่าๆกันนะครับ และต่อมานะครับผมก็จะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ เก็บนวลตรงตีนผมนะครับ ไถขึ้นมานะครับผมทำให้ตรงจอมีความขาวนะครับผมตีนผมมีความขาวนะครับ ผมก็จะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นี่แหละครับ เก็บขึ้นไปกึ่งกลางของเบอร์หนึ่งนะครับผม และต่อมาผมก็จะใช้ฟันเปล่าของปัตตาเลี่ยนนะครับผม เราก็จะไถเก็บรายละเอียดเข้าไปอีกนะครับ ตรงไหนที่ยังไม่นวลเนียนนะครับ เราก็จะเก็บด้วยฟันเปล่าปัตตาเลี่ยนนะครับ และต่อมานะครับเราก็จะมาทำการเก็บขอบด้านข้างนะครับผม รองทรงสั้นนะครับ ลูกค้า request มาต้องการสั้นๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดสั้นๆให้ลูกค้าเลยนะครับ คำว่าสั้นสั้นแค่ไหนนะครับผม เราควรที่จะตัด ออกประมาณนึงนะครับผม และก็ถามลูกค้าสั้นประมาณนี้พอไหมนะครับ เราอย่าตัดสั้นเลยนะครับผม ถ้าตัดสั้นเลยเนี่ยบางทีอาจจะ ไม่ตรงใจลูกค้า เพราะฉะนั้นเราควรจะตัด สั้นพอประมาณแล้วถามว่าประมาณนี้พอไหมนะครับผม อาจจะทำให้ตรงใจลูกค้าหรือลูกค้าเนี่ยชอบนะครับผม ตอนนี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการเก็บขอบด้านข้างนะ การมองขอบนะครับ เราก็ต้องมองซ้ายมองขวาดูนะครับ ตรงไหนที่ ยังไม่นวลยังไม่เนียนตรงไหนที่ยังดูเป็นขอบอยู่นะครับผมเราก็เก็บขอบนะครับ การมองเราจะมองในทิศทางเดียวไม่ได้นะครับ เราอาจขยับมามองซ้ายหรือมองขวาดูนะครับ ว่าตรงไหนที่มีเส้นผมชี้อยู่ไหมนะครับ เราค่อยเก็บนะครับผม เพราะว่าลักษณะของเส้นผมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนผมชี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใช้ปัตตาเลี่ยนนะครับในการเก็บ กับหวีใหญ่นะครับผมเพื่อจะทำให้ได้ความเรียบเนียนที่สม่ำเสมอกันนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ผมก็จะไถ เก็บความยาว ด้วยปัตตาเลี่ยนไปเลยนะครับผมใช้หวีสอดนะครับ แล้วก็ยกลอยตามความยาวที่เราต้องการนะครับ หวีสอดยกลอยแล้วตัดตามความยาวที่เราต้องการนะครับผม อันนี้เราก็จะ ตัดให้รอบศีรษะเลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมหวีเช็คทุกครั้งนะครับผมเพื่อให้รู้ว่าความยาวเนี่ยมันสม่ำเสมอกันหรือเปล่านะครับ การตัดเราก็ควรที่จะ ตัดให้เรียบเนียนนะครับ เส้นผมเนี่ย มีความยาวที่เท่าๆกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ สอดยกลอยปาด สอดยกลอยปาด และต่อมานะครับเราก็จะมากันหน้าเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องการเข้าไปลึกมากนะครับ เป็นเส้นชัดเจนนะครับ เก็บลูกผมนะครับ ตรงไหนที่ยังมีลูกผมชี้ออกมา เราก็เก็บเข้าไปนะครับ เก็บความเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาเก็บรายละเอียดตรงเส้นผมนะครับ ที่เราตัดไว้นะครับ เก็บรายละเอียด ขอบด้านข้างนะครับ เพื่อให้เชื่อมกับฐานทรงที่เราได้เปิดฐานทรงไว้แล้วนะครับ อันนี้เราก็ใช้หวีใหญ่นะครับ กับปัตตาเลี่ยน ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับผมเวลาใช้เก็บขอบก็ถนัดมือดีนะครับ ผมก็ชอบใช้ตัวนี้นะครับผม อันนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดนะครับ เพื่อให้ฐานทรงและทรงผมด้านบนเนี่ยมีการเชื่อมกันนั่นเองนะครับผม นี้ก็เก็บรายละเอียดให้รอบศีรษะเลยนะครับ ได้อีกเราก็สามารถที่จะกันเพิ่มความคมชัดเข้าไปได้อีกนะครับผม ทุกอย่างนะครับค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ต่อมานะครับ ผมด้านบนมีความหนานะครับ มีความบางที่ไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะมาไล่ความบางให้มันเท่าๆกัน ด้วยการใช้กรรไกรฟันปลานะครับ ในการสับ หวียกสับ หวี หวียกสับนะครับ ตรงไหนที่ยังหนาใช้การหวียกสับ หวียกสับนะครับ ไม่ต้องย่ำอยู่กับที่นะครับ เพราะว่าจะทำให้เส้นผมเนี่ยมันจะบางลงมากนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็จะมากันขอบนะครับผมการกันขอบเนี่ยผมก็จะใช้ใบมีดของดองโคนะกันขอบให้เกิดเป็นรอยกันที่ชัดเจนนะครับผมแน่นอนว่าเราใช้กันขอบเนี่ยก็จะทำให้มันเกิดทรงนะครับ แล้วก็จะใช้ใบมีดเนี่ยแหละครับเป็นตัวกันขอบเพื่อให้เพิ่มความเด่นชัดของทรงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ทรงเนี่ยดูสวยดูมีมิติลอยขึ้นมาถ้าเรากันขอบได้คมนั่นเองนะครับ การกันที่คมชัดก็จะทำให้เส้นผมเนี่ยดูสวยดูดีนะครับ และนี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับรองทรงสั้นนะครับจรขาวนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับต้าร์บาร์เบอร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ